อร่อยเลิศค่ะ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ เรามากันที่ Khao Yai จังหวัดนครราชสีมา ดื่มด่ำกับบรรยากาศธรรมชาติ ได้ยินทั้งเสียงแมกไม้ เสียงนก และเสียงน้ำที่ไหลมาจากเขื่อนลำตะคอง แน่นอนที่นี่คือ The Creek at Khao Yai คาเฟ่ที่โดดเด่นเรื่องเครื่องดื่มและเบเกอรี่ เริ่มที่ Afternoon Tea Set เซตสุดคุ้มหรูเลิศอลังการ นอกจากนี้ยังมีเค้กให้เลือกอีกกว่า สี่สิบ ชนิด ขอแนะนำเค้กเมเปิลครีมผลไม้รวม เค้กมูสส้มแมนดาริน ทานคู่กับเครื่องดื่มร้อนเย็น จะเลิศขนาดไหนตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ขอบอกเลยว่าบรรยากาศแบบนี้คุณหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว นั่นคือ The Creek at Khao Yai ริมลำธารไหลมาจากลำตะคอง ป่าเขาลำเนาไพร มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นต้องมาเลยค่ะ เรามาคุยกับเจ้าของร้าน คุณสุพิชยา คุปพิทยานันท์โอปอขาสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
บรรยากาศเลิศมากเลยธีมของร้านเราเป็นยังไงจ๊ะโอปอจ๋า
ค่ะ ร้านเรานะคะก็จะเป็นคาเฟ่ที่ติดริมลำธารนะคะ ก็จะได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศธรรมชาติรอบๆตัวเราเค้กของเราเนี่ยมีให้เลือกกว่า
ค่ะ
สี่สิบ ชนิดเลยค่ะ แล้วก็เป็นสูตรของที่ร้านทำเองด้วยนะคะ
อืม เริ่มกันไปตั้งแต่เค้กแรกเลยภูมิใจนำเสนอค่ะ
เค้กเมเปิลครีมผลไม้รวมค่ะ จุดเด่นอยู่ที่ว่าเราจะใช้ครีมนมสดในการทำค่ะ ผสมกับเมเปิลไซรัปนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงกลางเนี่ยค่ะ เราจะซ่อน hidden gem เอาไว้อย่างหนึ่งก็คือเป็นสตรอเบอรี่กวนลูกโตๆหนึ่งลูกนะคะ
อืม
จะมีรสเปรี้ยวอมหวานด้วยค่ะ
นอกจากทานอร่อยแล้วเราจะมีความรู้สึกตื่นเต้นไปกับการรับประทานด้วยอ่ะไปต่อเลยสิจ๊ะ
เค้กมูสส้มแมนดารินค่ะ เป็นตัวที่ขายดีที่สุดของในร้านเลยค่ะ เพราะว่าด้วยที่รสชาติเปรี้ยวอมหวานของมันลงตัวนะคะ ไม่ว่าคุณจะตักคำไหนเนี่ยก็จะเจอเนื้อส้มที่เราซ่อนเอาไว้อยู่ทุกอนูด้วยค่ะ
และโดยเฉพาะยิ่งส้มแมนดารินมันอร่อยอยู่แล้วไปเมนูต่อสิจ๊ะ
ใช่ค่ะ butter toast สตรอเบอรี่กล้วยหอมค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราจะใช้ขนมปังที่มีความหนานุ่มกำลังดีนะคะ ทาด้วยเนยฉ่ำๆ จากนั้นนำไปอบให้กรอบนอกนุ่มใน ก่อนจะมาปาดด้วยช็อกโกแลตนูเทลล่า โปะด้วยผลไม้สด กล้วยหอม
ค่ะ
เราก็ยังนำไปเผาหน้าให้ burn เหมือนเป็นคาราเมลกรอบๆนิดนึง โปะด้วยครีมสดทานเข้ากันค่ะ
ต่อจากนั้นมีอะไรอีกจ๊ะ
ค่ะ ต่อจากนั้นนะคะก็จะเป็น Sunshine Black ค่ะ น้ำส้มผสมด้วยเอสเปรสโซ่ช็อตค่ะ ตัวเมล็ดกาแฟที่เราคัดสรรมาเป็นอย่างดีนะคะ เป็นโปรไฟล์คู่พิเศษเพื่อให้เข้ากับน้ำส้มโดยเฉพาะเลยค่ะ
อืมและเซตนี้ล่ะจ๊ะ
เซต Afternoon Tea นะคะ เป็นเซตสุดคุ้มเลยค่ะ เพราะว่าคุณลูกค้าจะสามารถเลือกเค้กอะไรก็ได้ในตู้ได้หนึ่งชิ้น
ค่ะ
เสิร์ฟพร้อมกับสโคนแล้วก็แยม homemade ที่ทางร้านเรากวนเองนะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็จะยังมีเป็นครัวซองแฮมชีสแล้วก็สลัดด้วยค่ะ
อืม เอาละร้านของเรา The Creek at Khao Yai นั้นเปิดบริการอย่างไรจ๊ะ
เปิดบริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นเลยค่ะ
หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษจริงๆทั้งบรรยากาศและอาหารดื่มด่ำได้เลยนะคะ The Creek at Khao Yai ให้เป็นอร่อย เลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ The Creek at Khao Yai ตั้งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา ถนนมิตรภาพสายเก่า ทางไปตลาดปากช่อง ร้านอยู่ในซอยเทศบาล ยี่สิบหก เข้ามา สิบ เมตร เลี้ยวขวาตรงมาสุดซอย โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
วันนี้ทาง The Creek at Khao Yai ของเรามีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า เอ ไอ เอส บ้างคะโอปอ
สำหรับลูกค้า เอ เอ เอส นะคะ ก็รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยค่ะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกสี่ นะคะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาที ช่อง สาม กด สามสิบสาม ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ